วิธีการสั่งซื้อสินค้าจาก Shop Online ของบริษัท KOH นะคะ เมื่อลูกค้าได้สินค้าที่ต้องการสั่งซื้อแล้ว ให้ลูกค้าเลือกขนาดและจำนวนที่ต้องการ จากนั้นให้กดปุ่มเพิ่มสินค้าลงตะกร้า ระบบจะขึ้นแถบมุมขวาด้านบน เมื่อลูกค้ากดไปที่ตะกร้า ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่ลูกค้าได้เพิ่มเอาไว้ ให้ลูกค้าทำการตรวจสอบรายการ และกดปุ่มสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะพามาที่หน้าเข้าสู่ระบบและสมัครสมาชิก หากลูกค้าไม่ต้องการสมัครสมาชิก ก็สามารถกดปุ่มคลิกที่นี่ตามวิดีโอได้เลยนะคะ ในหน้านี้ลูกค้าต้องกรอกที่อยู่ในการจัดส่งสินค้า โดยระบุให้ครบทุกช่อง กรอกเสร็จแล้ว กดปุ่มบันทึกและดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ต่อไปในส่วนของหน้านี้จะเป็นตัวเลือกวิธีการจัดส่งสินค้า โดยตัวเลือกจะขึ้นตามเขตที่อยู่ที่ลูกค้าได้ระบุไว้ขั้นตอนก่อนหน้านะคะ ลูกค้าที่ต้องการใบกำกับภาษี สามารถติ๊กถูกที่ช่องต้องการใบกำกับภาษี และกรอกรายละเอียดข้อมูลได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้าเลือกวิธีการจัดส่งแล้ว ให้กดปุ่มดำเนินการชำระเงิน และเลือกวิธีการชำระเงินได้เลยนะคะ ในส่วนของหมายเหตุ หากลูกค้าต้องการแจ้งข้อมูลใดเพิ่มเติม สามารถระบุที่ช่องนี้ จากนั้นให้กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ระบบจะพาลูกค้ามาที่หน้าขอบคุณการสั่งซื้อ ให้ลูกค้าทำการชำระเงินผ่านช่องทางที่เลือก และนำเอกสารหลักฐานสลิปการชำระเงิน มาแจ้งการชำระได้ที่ปุ่มแจ้งชำระเงินค่ะ กรอกข้อมูลและอัปโหลดหลักฐานการชำระเงิน จากนั้นกดปุ่มชำระเงินอีกครั้ง ระบบจะแจ้งว่าชำระเงินสำเร็จ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการสั่งซื้อค่ะ เมื่อทางร้านได้รับคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว จะมีแอดมินติดต่อลูกค้าไปเพื่อ confirm order อีกครั้ง ลูกค้าสามารถตรวจสอบสถานะการสั่งซื้อผ่านช่องทางอีเมลที่ระบุไว้ได้เลยนะคะ